ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถามคุณป้า เพิ่นว่าเราฝันดีนะคะ ฝันดีฝันแม่นหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ได้ยินข่าวว่า
ล่องเบิงล่องเบิงแต่ยังว่า
ไปเขาห่มเชิญคุณแม่เขาห่มจักหน่อยนะบ้านได้ข่าวอยู่
ค่ะค่ะเอา
จังว่า
ให้แนวทาง
ครับ
ไอ้แนวร่างจังว่าซุ่ม
มาเบิ่งคุณแม่ฝันแม่นฝันดี
ค่ะค่ะมาขอแนวทางจากคุณแม่ฝันแม่นเนาะ
ตลอดเด้เดี๋ยวนี้ อันติดตามตลอด
จ้าจ้า เอาคุณแม่ฝันว่าจังไหนงวดนี้เว้าสู่ฟังแน่จ้าแบ่ง
เอา ฝันงวดนี่ฝันว่าไปนั่งเก้าอี้ ไปนั่งเก้าอี้แล้ว
ค่ะ
ลูกขึ้นมาลูกสาวอีนั่นมันหรือว่าแม่แม่นั่งทับเลข44ว่าสั่น
อ๋อ
งวดเนี่ย
ค่ะ
งวดที่แล้วนั่นฝันกับฝันคือเก่านี่ล่ะ
จ้า
ฝันมือเลขที่ออกนั่นฝันว่าไปนั่งทับเลข64ก็เลยได้
ฟาดโท
ก็เลยได้
ก็เลยได้
บัดนี้
หลายปานใดล่ะแม่
โอ้ยมันบ่ใจก็ได้ร้อยเดียวนี่ล่ะ
โอ้ เอาบ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาไหม
เออค่ะ
บัดนี้ก็ฝันว่าไปเก็บบ้านเก็บซองเมียนเฮือนเมียนซ่านนี่เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นละ61แล้วก็เลยได้บุญได้ลาง
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาเนาะ
ว้าว
งวดที่ผ่านมางวดนี้ฝันว่า44นี่
ค่ะค่ะ
44
44
ลองเบิ่ง
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ว่าผัวว่าโอ้ยยายฝันแม่นว่าซั่นเพิ่นบ่ซื้อน้ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อ
<laughs>
<laughs> เพิ่นได้ตั้งแต่46
ครับ
ค่ะ ฟ้าได้บนล่างเนาะแม่เนาะ
ได้บนล่าง
61เพิ่นบ่ได้ซื้อติจ้า
ฮะ
61เพิ่นบ่ได้เอาน้ำเพิ่นเอาแต่46
เพิ่น แม่น61มันผ่านไปอันโท่มเลขอันอนาธิบดีอีหยังนั่น
จ้าจ้า
ครับ
ค่ะ
64
เลขอัน
46
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นไปซื้อเลขมันเขาตู่เขาบ่อันนะเขาบ่อันจักตู่
จ้า
จ้า
ก็เลยได้ 100
ค่ะ งวดนี้ฝันได้
ฝัน
44
งวดนี้ฝันสี่ได้
44
ค่ะค่ะ
44เดี๋ยวลงไปว่าแดงจึงคืงอยู่ลูกสาวมันว่า
โอ้นั่น แดงจึงเครื่องเลยแม่นบ่
คือกันคือเก่า
ตัวสีแดงเนาะ
คือ 64น่ะคือเก่า
ค่ะ
สีแดงจึงคืงเนาะ
แม่น
นั่งทับ
สีแดงนี่
เลข
นางทับแล้วเด้ฟังแต่ว่านางทับเนาะ
แม่น
แม่นแล้วล่ะ
เอามือไปกวดกวดกวดจังซี่ว่า
นั่งทับเลขอยู่เก้าอี้สีแดงเจืองคืง
ค่ะ
แม่น เนี่ยอีนั่นล่ะอีได้ยินเสียงมันน่ะ
เด้เป็นคนฝัน
บ่แม่เป็นคนฝันมันเป็นผู้ห้องบอก
อ๋
ในฝัน
ในฝัน
อ
ในฝัน
ลูกสาวท่วงในฝัน
ค่ะ จ้ะ
ในฝันน่ะนะ
แม่เป็นผู้ฝัน หมดก้อนเพิ่นฝันมือเลขสิออก
มาแต่บ้านใดนี่
บนงวดนี้เพิ่นฝันทับหัวเลขอีก
อัน อยู่บ้านแดงนี่ดิจ้ะ
โอ้อยู่บ้านแดง
ค่ะ
นี่ดิก็ติดตามเพิ่นที่หลายอีหยังนี่เพิ่นบอกถืออยู่เรื่อย
<laughs>
ติดตามอยู่เรื่อย
ค่ะค่ะติด
อันเขาเบิ่งอันนี้อีหยังก่อน
รัตมณี channel ค่ะรัตมณี channel เฮฮาพารวยมนทการพารวย
เออ
ค่ะทางช่องทาง YouTube
นั่น
จำ
เออแมน
เด้อจ้ะ
นี่ฮะ
นั่นล่ะเบิ่งตลอด
ค่ะค่ะเอาแบ่งปันแนวทางเนาะ
จ้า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 
ต่างคนต่างค่ะ
จ้า
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ไปแล้ว
หลายๆครับครับขอบคุณหลาย
คะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ๆครับ
ค่ะคุณตา
จ้า
น่าจะได้เบอร์โทรเนี่ยเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณป้านะคะคุณป้าฝันแม่นนะคะคุณป้าฝันแม่นฝันดีฝันได้เลข44ตัวแดงจึ้งเครื่องค่ะท่านผู้ชม
เบอร์โทรถามเมื่อสุดท้ายค่ะฝันดีติ
เอาเบอร์โทรนำเล่าแน่น่ะ
ค่ะตัว ค่ะเดี๋ยวแอดสิพาไปขอเบอร์โทรนะคะขอเบอร์โทรน้ำคุณป้าฝันแม่นนะคะ ขอเนี่ยค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางคุณป้าฝันแม่นฝันดีนะคะฝันได้เลขสีแดงจึงครึ่งแล้วก็เลยเว้าสู่ฟังนะคะ เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันพี่น้อง หาดวงดีโชคมี ได้โชคได้ ถูกหวยน้ำกันนะคะเพิ่นก็เลย แบ่งปันบอกว่านั่งทับเลขซีซีตัวแดงจึงครึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะฟังเบิงพิจารณาไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอโชคขอลาภ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยลงทุนนะคะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านผ่านไปนะคะ ค่ะขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะตาล้อม ค่ะ ตาล้อมก็ พอคำผ้าเพิ่น จัดตัวใดเนาะ
ตัวใดมาเนาะผมด้วยมาร้อย
เอา
ซื้อที่สอง
บอกแน่บอกแน่อีพ่อ
752 752 ซื้อแล้ว
อ๋อ
752บ่
752เลขเพิ่นจุดขอเนาะค่ะ
เอา อีพ่อล้อมแล้วก็จัดไปแล้วใส่ดูอีพ่อขอเบิ้งน้ำแน่
เดี๋ยวเสียให้เปิดให้เบิ่งดอกมีอยู่ไสสิเปิดให้เบิ่งให้ไปเงี้ยวอยู่บ่กัน
จ้ะเอาไปทำธุระก่อนโอ้เลขทูบนั่นบ่พ่อ
บ่แม่นทูบแล้วอยู่หน้าปู
เจ้752นะคะ
ใช่รถใช่รถใช่รถ
พ่อตาคำพ่ออ่ะ พ่อตาคำผ้า เสื้อตัวใดจ้ะ
อัน
ใส่
เลข
เอามาโชว์เนี่ย
เลขน้ำตารวมมันเนี่ย
โอ้ตัวเดียวกันบ่
น้ำตัวเดียวกันครับ 752กันเพราะว่าตารวมแล้ว
752นี่เนาะ ได้ไปล่ะ เอาความสิเอาอันใส่กระเป๋าเจ้าของที่ไปเขียนยัง บ่
มันสิอ่านรายชื่อ
สองเลยมือนี่
เราเมาเราขับรถ แล้วไปขับตามหลอมาได้วะ
เอาให้โชคให้มัน
ตาถอดรองเท้าแล้วจ้า
ถือหวยด้วยเบอร์เอานี่เอาไป
เราเมา
ไปถอดรองเท้าก่อนเด้อ
ไป
ทอดบ่
โอ้ยรองเท้าไปทอดไปทอดบ่ได้เห็น
จ้าไปถอดรองเท้าเจ้าก่อน โอ้ยอัน
โอ้ย
725 752